สวัสดีครับพี่น้อง โอ้กำลังคู่กันครับผมผมต่อนกไว้อยู่ แต่ว่าจะผิดถือไป มันบ่มีหม่องถ่ายกล้องเลยไหมพี่น้อง มันโล่งครับป่ามันเลย เพิ่นไถใหม่อยู่ ยังคู่กันอยู่พี่น้อง ก็จะบ่ถือจ้ะ อัดกันอยู่พี่น้อง ว่าได้ยินป่ะ โอ้นครับอยู่กลางๆมันครับผม ดินมันอยากเหลียวมัน ย่างไปทางขึ้นเด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ติดจักเที่ยนี่ แถวแถวต้นดูนพี่น้องมันบ่มีหม่องใส่ไหมครับ ดินมันเหลียวบ่ ปักขึ้นมาอยู่พี่น้อง โอ้นครับกุมุมกุมุมอยู่กลางๆพี่น้อง อัดกันว่าซั่น ผมว่ามันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มาตามเลี้ยวตันไหมพี่น้อง มาไก่เติบครับมือนี่ยี่สิบกิโล ถ้าติดบ่ติดหรอกครับ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาครับไปเบิ้งครับ โอ้ยหมตั้งกล้องเลยพี่น้องนี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ติดขึ้นแล้วครับ นู่นครับนู่นครับ ไปแล้วพี่น้อง นู่นครับ เฮ้ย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  อย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปของของ อุ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ครับใส่ไปนี่ครับ ว่าจะติดได้ ครับ มียังของปลาเล็บแมวบันพี่น้องเลย เรียบร้อยแล้วครับผม มียังปลาเล็บแมวเลยพี่น้องบัน ผมนี่ปลดได้บ่แล้วครับ เดี๋ยวนะครับขอตั้งกล้องครับ มันเป็นขี้ดินแบบนี้สิแม่พี่น้อง มันก็เล่นอย่างเงี้ย โอ้ อืม ปลาเล็บแมวครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ถึงถึกอันนี้ครับ แม่ง น้ำเล็บแมว บาดนี่ติ เต็มคอเลยพี่น้อง มันมันครับผม ตามเลี้ยวตันไหมครับเลี้ยวตันคาร่มเนี่ยแถวนี้ แต่ว่าผมบ่มั่นใจว่าสิแม่นเลี้ยวตันบ่ เพราะว่ามันห่วงนี่ตัวเดียวหรอครับ ครับผม ขอบคุณพี่น้อง โอ้โห ของน้ำมันสถิตเลยพี่น้องเอ้ยบัด โอ้ เต็ม โอ้ยวางสิบ่ได้ วานสิบ่ได้ไหมครับผมเอาจนคำ ครับจะเลยครับ คู่ครับอยู่ครับคู่อัดกันโก๊กโก๊ก แต่บ่มั่นใจว่าสิแม่นหลิ่วตันบ่ครับต้องเอาเข่ากงช้ำไว้ก่อน แต่ว่าคู่ดีครับพี่น้อง มันบ่มามันมันบ่ขันไหมครับ มีแต่เหียกเหียกก็ลงมาเลยครับลงสามสี่ตัว ตัวนี้คู่ครับไล่มูคู่ ครับบรรยากาศครับผม ครับนกตัวผมก็อยู่พุ่นแล้วครับ บรรยากาศตอนแรกครับพี่น้องโอ้รถผมจอดอยู่ เป็นป่ามันเป็นไถไหมไหมครับ ลอกเสียบบ้างเลย ย่างก็ไปก็มาสวัสดีติดได้ ขอจบคลิปแล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายครับผม